สวัสดีครับ กรรมของเขา กรรมของเรา ทุกๆคนมีกรรมเป็นของของตนครับ นี่คือคำสอนสำคัญในพระพุทธศาสนานะครับ เป็นคำสอนที่ให้กำลังใจ ว่าแต่ละคนมีกรรมเป็นของของตน ไม่ต้องไปกังวลใจว่าคนอื่นเขาทำอย่างไร คนอื่นเขาพูดอย่างไร คนอื่นเขาคิดอย่างไร แล้วจะมีผลอย่างไรกับชีวิตของเรา ขอให้สนใจที่กรรมของตนเองครับ ว่าเรากำลังทำอะไร เรากำลังพูดอะไร เรากำลังคิดอะไรอยู่ หากพิจารณาด้วยสติด้วยปัญญาและพบว่าสิ่งที่เราทำ คำที่เราพูด สิ่งที่เราคิดเป็นสุจริต เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและแก่คนอื่น ทำไปเลยครับ พูดไปเลยครับ คิดไปเลยครับ แต่ถ้าพบว่าตนเองทำไม่ถูกต้องไปเบียดเบียนชีวิตไปเบียดเบียนทรัพย์สินของคนอื่น การกระทำของเราไม่ดีไม่งาม คำพูดของเราไม่ดีไม่งาม แนวความคิดของเราไม่ดีไม่งามเอาเสียเลย ก็เปลี่ยนแปลง ปรับปรุงพัฒนากรรมของตัวของตัวเอง แต่ทั้งนี้ก็ต้องมีความอดทนและเข้มแข็งครับ เพราะว่าการทำความดีนั้น เป็นการกระทำที่สวนทางกับกระแสของโลก บางคนบอกมัวแต่ทำดีเมื่อไหร่จะร่ำรวย มัวแต่ทำตามกฎหมายแล้วเมื่อไหร่จะถึงเส้นชัยสักที นี่แหละครับ เป็นตัวชี้วัดความสำเร็จของคนอย่างแท้จริงว่าความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่เงินทองเสมอไป มันอยู่ที่ความสุขกายสบายใจของตัวเราต่างหาก เพราะฉะนั้นกรรมซึ่งหมายถึงการกระทำ ไม่ต้องไปนึกไกลถึงอดีตชาตินะครับ บางคนมานั่งกังวลนึกในใจว่าเอ๊ะ ตัวเราไปทำกรรมอะไรมานะ ชีวิตถึงเป็นอย่างนี้ คิดยังไงก็หาคำตอบไม่ได้ครับ เอาเวลานั้นมาคิดถึงกรรมในปัจจุบัน นึกไม่ออกว่าปีที่แล้วเราทำอะไรไว้ ก็นึกซิว่าชั่วโมงที่แล้วเราทำอะไรมา ชั่วโมงนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ กำลังพูดอะไรอยู่ กำลังคิดอะไรอยู่ ถ้าหากว่าเป็นเรื่องสุจริต เป็นเรื่องที่ดีงาม ทำต่อไปครับ ไม่มีใครด่าเราว่าเป็นคนเลวแล้วเราจะเลวตามคำพูดของเขา จะติจะชมก็แค่ลมปาก ขอให้เรามั่นคงอยู่ในความดี การกระทำคำพูดแนวความคิดที่ดีงาม นี่แหละคือกรรมที่จะมีผลต่อชีวิตตั้งแต่บัดนี้และนาทีต่อๆไป ขอเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับ ใครทำกรรมอย่างไรก็เป็นเรื่องของเขา เราทำกรรมอย่างไรก็เป็นเรื่องของเรา ดูแลตัวเองนะครับ สวัสดีครับ